หวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนหาเงินฟรีเข้า truemoney wallet กันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้สำหรับกิจกรรมทางช่อง Moto FOGAS นะที่ทำการเติมเกมจะได้เงินคืนอยู่ที่50 บาทนะครับสำหรับใครที่เติมครั้งแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับวิธีการเช็คว่าเพื่อนๆมีเหมือนผมไหมนะทุกคนก่อนอื่นนะครับลืมบอกไปสำหรับใครที่เป็น iOS นะครับสำหรับใครที่ใช้ระบบ iOS นะครับจะไม่สามารถรับได้นะครับรับได้เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับมาดูกันดีกว่านะให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่ Play Store ได้เลยเพื่อจะทำการเช็คดูว่าเพื่อนๆนะครับมีโอกาสรับได้ไหมนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ใน Play Store เรียบร้อยนะครับวิธีการเช็คนะทุกคนว่าเพื่อนๆมีเหมือนผมไหมนะคะทำการกดคลิกที่ด้าน ขวามือบนสุดได้เลยนะทุกคนคลิกไปดูที่ปุ่มโปรไฟล์นะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะคะให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่เมนูตัวที่3นะทุกคนเมนูตัวที่3ตรงนี้นะครับนี่สังเกตดูตรงนี้นะการชำระเงินและการใช้งานบริการนะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยเจอหมวดแบบนี้นะทุกคนเอาตัวแรกนะทุกคน ดีกดมาที่ตรงนี้นะวิธีการชำระเงินนะครับกดมาตรงนี้ได้เลยนะฮะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ เจอแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยนะทุกคนนี่จะเจอแบบนี้นะทุกคนจะเจอแบบนี้นะครับนี่สำหรับใครที่มีเมนูแบบนี้เหมือนผมนะเพิ่ม truemoney wallet นะครับรับรางวัลสูงสุด50 บาทจาก True Money หลังจากที่คุณซื้อครั้งแรกใน Google Play ครบ1 บาทขึ้นไป เป็นไปตาม ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อหรือทำการเติมเกม1 บาทเท่านั้นนะ1 บาทเท่านั้นนะย้ำแค่1 บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับก็จะได้รับอยู่ที่50 บาททันทีเลยนะทุกคนได้รับอยู่ที่50 บาททันทีถือว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะทำการเติมนะแล้วก็วิธีการเชื่อมโยงนะทุกคนเบอร์ truemoney wallet กับ Play Store นะครับให้เพื่อนๆทำตามนี้ได้เลยแล้วก็จะสามารถทำการซื้อของหรือทำการเติมเกมแล้วรับเงินคืนได้อยู่ที่50 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับวิธีการเชื่อมโยงเพื่อนๆนะครับทำตามนี้ได้เลยนะทุกคนทำตามนี้ได้เลยนะทำการกดคลิกเมนูเพิ่ม truemoney wallet ได้เลยนะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยเจอแบบนี้นะครับทำการกดดำเนินการต่อหลังจากที่เพื่อนๆทำการกดอนุญาตเรียบร้อยนะทุกคนทำการเข้าระบบไปเมื่อกี้นะฮะทำการกดคลิกอนุญาตนะครับทำการกดดูบัญชีของฉันนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะเพื่อจะทำการเชื่อมโยงนะมาดูว่าจะสำเร็จไหม มาดูกันว่าจะสำเร็จไหมนะทุกคน มาลุ้นกันดีกว่านะเลื่อนขึ้นมาด้านบน นี่จะเจอแบบนี้นะนี่เจอแบบนี้นะรับรางวัลสูงสุดอยู่ที่50 บาทนะครับจาก truemoney wallet ที่คุณทำการชำระเงิน ครั้งแรก 1 บาทขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถรับเงินได้นะเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวจะมาเติมให้เพื่อนดูละกันนะครับคลิปนี้มาสอนเพื่อนๆทำการรับเฉยๆนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันดีกว่านะครับตัวที่ผมเคยทำการล็อกอินไปแล้วนะทุกคนล็อกอินซ้ำมาดูกันว่าเราจะสามารถซื้อได้ไหมนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อนะครับสามารถซื้อได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตการซื้อให้เพื่อนๆดูว่าจะสามารถทำได้ไหมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ